สวัสดีครับ ผมทัปนะนะครับจาก OVERWRIST นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสายยางรุ่นใหม่ล่าสุดของ StrapCode นะครับ ภายใต้ชื่อแบรนด์ STRAPXPRO นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มี detail สายยังไงบ้างนะครับ โดยที่สายรุ่น STRAPXPRO เนี่ย ปัจจุบัน StrapCode ผลิตมา 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับ จะเป็นสำหรับรุ่น Seiko 5 Sport GMT นะครับ แล้วก็ Seiko 5 Sport SRPD นะครับ รวมถึงสามารถติดตั้ง นาฬิกาที่เป็นเคสทรงเดียวกันได้อย่างตัวอย่างเช่นพวก SKX 007 009 011 ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ตัว packaging กันดูนะครับว่า สายแพ็กเกจเนี่ยแถมอะไรมาบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัว packaging ของตัว STRAPXPRO นะครับ จะมาในซองพลาสติกนะครับ ด้านในก็จะมีซองหนังนะครับ แล้วเขาก็จะมีแถมในส่วนของไขควงที่ใช้ในการถอดเปลี่ยนสายมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น packaging ที่ครบมากนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้เป็นซองหนังนะครับ แบบดีเลยนะครับ แล้วก็จะมี ตัวโค้ดของตัวเว็บไซต์ strapxpo.com ด้วยนะครับ ก็จะมีรหัสสายนะครับ เขียนว่า 5SKX GMT นะครับ เป็น Premium Series ของ StrapCode นะครับ เมื่อแกะออกมานะครับ จะมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ Buckle นะครับ ของตัว STRAPXPRO นะครับ แล้วก็จะมีตัวสาย ของตัว STRAPXPRO นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีแถม spring bar ด้วยนะครับ ที่ใช้ ในการติดตั้งสายกับตัวเรือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น packaging ทั้งหมดที่เราได้ ของตัว Product ที่เป็น STRAPXPRO สำหรับซีรีส์ที่เป็น Seiko 5 SKX แล้วก็ GMT นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเนื้องานสายกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือว่าตัวลวดลายสายนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สายจะมีดีไซน์ pattern ที่ค่อนข้าง unique มาก ก็คือว่าตรงกลางเนี่ยจะนูนขึ้นนะครับ ไม่พอนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ด้านข้างจะยกขอบขึ้นด้วยอีกนิดนึงนะครับทำให้สายเนี่ย ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นทั้งขอบซ้ายและขอบขวา สังเกตนะครับ จะยกสูงขึ้นนิดนึงนะครับ นอกจากนั้นความพิเศษของสายรุ่นนี้ก็คือว่าสามารถตัดสายให้สั้นลงได้ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของตัว STRAPXPRO รุ่นนี้เลยนะครับ คือเราจะพบเจอปัญหาว่าสายนาฬิกาประเภทสายยางเนี่ยถ้าออกแบบมาให้ใส่กับ buckle เหล็กเนี่ยจะโดยมากจะตัดสายได้ด้านเดียวนะครับอย่างเช่นตัว Crafter Blue รุ่น UX CB03 นะครับก็คือจะมีด้านหนึ่ง fix มาเลยตัดไม่ได้ตัดได้ด้านเดียวนะครับแต่ STRAPXPRO เนี่ย คือออกแบบมาให้สามารถตัดสายได้สั้นลงทั้งสองด้านเลยแล้วตัดสายได้เยอะมากเลยนะครับ รองรับข้อมือผู้หญิงขนาดเล็กก็สามารถใช้สายรุ่นนี้ได้อันนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่าง กับตัวสายรุ่นอื่นๆที่ผมเคยขายมาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสแตมป์โลโก้ STRAPXPRO นะครับ ตัวนี้วิธีการติดตั้งก็คือว่าเราจะติดตั้งกับตัว buckle ที่เขาแถมมาในซองนะครับ buckle เหล็กของตัว STRAPXPRO เนี่ยก็จะมี micro adjust ทั้งหมด3รูนะครับ เป็น3รู micro adjust แล้วก็ เวลาติดตั้งก็คือว่าเราจะใช้ spring bar ที่ใช้ในการติดตั้งของปลายสายด้านล่างนะครับ ติดตั้ง กับ สายผ่านตัว spring bar ที่เขาแถมมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ตัดเรียบร้อยก็จะติดตั้งที่ด้านปลายของอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะสามารถปรับ micro adjust ได้อีก3รูนะครับซึ่ง flexible มากนะครับแล้วก็รองรับนาฬิกาข้อมือทั้งผู้หญิงจนไปถึงผู้ชายเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับใครที่เป็นผู้หญิงข้อมือเล็กนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัดสายได้2ด้านแล้วตัดสายได้สั้นมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคือ StrapCode ยังแถมไขควงเปลี่ยนสายมาให้ด้วยทุกเส้นเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ลูกค้าต้องการมากเลยนะฮะ ปกติแบรนด์อื่นไม่แถมเลยนะฮะ จะมี STRAPXPRO เนี่ยแหละที่แถมตัว ไขควงเปลี่ยนสายนะครับงานก็ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นของ StrapCode ไขควงที่แถมมานะครับก็คือ จะทำจาก Stainless Steel 316L ด้วยแบบดีเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับปลายด้านหนึ่งเป็นด้านซ่อมนะครับไว้สำหรับ เกี่ยว เพื่อถอดสายนาฬิกาอีกปลายด้านหนึ่งจะเป็นด้านจิ้มนะครับสำหรับนาฬิกาที่เคสตัวเรือนมีรูด้านข้างก็จะใช้วิธีการจิ้มเอานะครับก็คือตอบโจทย์มากนะครับสำหรับตัว tool ที่เขาแถมมาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามารับชม สายทั้งหมดนะครับที่เขาผลิตมามีทั้งหมด5สีนะครับเดี๋ยวผมจะให้รับชมความงามของสายแล้วก็สีแต่ละแบบกันดูนะครับ เมื่อติดตั้งกับนาฬิกาแล้วเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> ผมจะเริ่มต้นจากตัวเรือนที่เป็น สีทองนะครับแล้วก็ match กับตัวสายที่เป็นสีดำแล้วก็แถบด้านข้างเป็นสีเหลืองนะครับก็ทำให้นาฬิกาดูสปอร์ตขึ้นแบบเต็มสูบเลยนะครับ แล้วก็ เหมาะกับนาฬิกาที่มีสีสัน ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีส่วนประกอบของตัวเรือนที่มีสีเหลืองอยู่ก็ match เป็นดำเหลืองได้หรือว่าสีทองก็ยังเข้าอยู่นะครับ ถัดมานะครับอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีดำส้มนะครับก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นสีส้มแล้วก็ใช้แถบดำมาตัดก็ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากนะครับอันนี้ ติดตั้งกับนาฬิกาที่มีส่วนประกอบของสีส้มก็จะออกมาลงตัวนะครับ ต่อไปเป็นสีดำล้วนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวคลาสสิกที่ขายดีนะครับก็คือว่าดำหมดเลยนะครับดำล้วนเวลาติดตั้งกับนาฬิกาก็จะออกมาเรียบหรูแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเวลาติดตั้งกับนาฬิกาที่มีส่วนประกอบของสีเขียวบนหน้าปัดหรือเข็มก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับ จะใช้แถบเป็นสีดำนะครับ ต่อไปสีสุดท้ายจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็จะเหมาะกับนาฬิกาที่มี ส่วนประกอบที่เป็นสีกลมสีน้ำเงินนะครับออกมาก็จะเป็นกลมแบบว่ากลมทั้งเส้นเลยนะครับ ก็จะคล้ายๆสีดำที่เป็นสีที่เป็นเขาเรียกว่า สีเดียวใช้สีเดียวทำทั้งหมดเลยนะครับ เป็น single color นะครับ ออกมาก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้เลยนะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับก็สามารถ เข้าเว็บไซต์ overwrist.com นะครับแล้วก็เข้าไปดู detail ของสายที่หมวดสายนาฬิกาแบบยางนะครับก็จะเจอ STRAPXPRO นะครับมี 2 รุ่นนะครับ ทั้งในส่วนของตัว Seiko 5 Sport GMT นะครับแล้วก็ตัว Seiko Monster ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ